สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับแล้วก็พี่น้องนะครับทางสปป.ลาวด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับเน้นห้าคู่นะครับพี่ๆก็วันนี้ผมจะขออนุญาตเพิ่มนะครับตัวเด่นอีกตัวนะครับแต่ว่าตัวรูดเม็ดเดียวผมให้เม็ดเดียวเนาะนะครับผมเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆผม ผมให้เด่น คือได้เด่นสามกับเด่นเก้านะครับพูดง่ายๆเลยแต่ว่าผมเอาหลักเนี่ยเลขสามเนี่ยมาเป็นหลักร้อยนะครับแต่ไม่มาจับใส่ตรงเนี้ย ผมน่าเสียดายมากๆนะครับแต่ว่ามี มี มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับเขาเขาตัดเล่นเนาะเขาซื้อสามตัวแล้วเขาตัดเล่นนะครับแล้วไปพี่ดูผลที่ออก สามศูนย์เจ็ดเนาะมันคือผิดแค่ตัวเดียวนะครับถ้าเกิด เลขเก้ามาอยู่เป็นสามศูนย์เก้านะนะครับพี่ได้เฮกันนะครับผมอืมนะครับน่าเสียดายมากๆเลยในงวดที่แล้วแต่ว่าเม็ดเดียวเนาะใครวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่ศูนย์เก้า เอ้ยเก้าสามนะครับผู้ผิดนะครับเข้าไปที่เก้าสามล่างชุดสี่ตัวเนาะ นะครับผม เม็ดเดียวรูดเก้านะครับ ก็เลยว่างวดนี้นะครับงวดนี้จะลงตัวเด่นอีกตัวให้พี่ๆได้รับชมด้วยนะครับเนาะชื่นชอบยังไงก็ค่อยตามนะครับผม ก็คำเตือนนะครับตัวเลขนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม วันนี้นะครับผมวันนี้ งวดที่แล้วนะครับผมให้ ได้เด่นสามกับเก้าเนาะแต่ว่าเลือกเอาเก้ามารูดเม็ดเดียววันนี้นะครับตัวเด่น ตัวเด่นผมได้เลขแปดนะครับพี่ๆได้เลขแปดนะครับเม็ดเดียวรูดนะครับเม็ดเดียวรูด เม็ดเดียวรูดนะครับ ผมให้ไปที่ เลขสามนะครับผม เม็ดเดียวรูดนะครับ ตัวประกบคู่นะครับห้าคู่นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามสองนะครับผม สามหก สามแปด แล้วก็สามเก้านะครับผม สามศูนย์ สามสอง สามหก สามแปด สามเก้านะครับห้าคู่นะครับเนาะก็จับมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับถ้าชื่นชอบก็ลองพิจารณานะครับผม ส่วนนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับ นี่เน้นเนาะ เม็ดเดียวคือสามนะครับพี่ๆสามตัวนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่ เลขสองนะครับก็จะเป็น สอง สาม แปด นะครับ สอง สาม หก นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสลับ หวยฮานอยเนาะ พูดผิดนะครับพี่หวยลาวพัฒนาเนาะโอ้ยนะครับไปฮานอยเฉยเลยนะครับเนาะก็แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเม็ดเดียวเน้นห้าคู่นะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ขอให้มาในตัวเน้นที่ผมเลือก จับมาให้พี่ๆได้รับชมก็แล้วกันนะครับหรือใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายนะครับหรือว่ารอรับชมแนวทางเลขธูปประกบคู่ไปด้วยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าได้แนวทางตัวเด่นแล้วอย่าลืมไปเสี่ยงโชคนะครับที่บ้านคุ้มทองนาคานะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ